สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้เมนูอันข้าวคลุกน้ำพริกเด้อค่ะ อันนี้เป็นข้าวคลุกน้ำพริกเด้อค่ะ ข้าวสวยคลุกน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกเผาปลา แต่ว่าก็ใส่ปลาร้าลงไปอีก แล้วก็บีบบักนาวลงไปค่ะ แล้วก็กินแกล้มกับกุนเชียง หมูยอ แล้วก็ไข่ต้มนะคะ ผักก็จะมีบักเขือ แครอท แล้วก็ผักกระถินค่ะ แล้วก็หอมนะคะ อันนี้แล้วก็จะเป็นหอมหัวด้วยค่ะ มามาค่ะ กินข้าวด้วยกัน เป็นเมนูง่ายๆ เด้อค่ะ เป็นข้าวคลุกน้ำพริก กินง่ายๆ อร่อย มากๆ ค่ะ อร่อย กินแบบบ้านๆ บีบบักนาวใส่ ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่อันน้ำพริกเผาปลา มันก็จะเป็นแบบออกเปรี้ยวๆ แล้วก็กลมกล่อมค่ะ เอามาคลุกกับข้าวสวยฮ้อนๆ ตอนนี้เข้ากันค่ะ นี่แครอท แครอทต้มแล้ว อร่อยเลยค่ะ หวานมากแครอท ว่าไปต้มเหรอคะ อร่อยมาก เข้ากัน ต้มแป๊บเดียวค่ะ แต่ว่าหวาน บักเขืออ่อนๆ ค่ะ เก็บอยู่ต้นตัวนี้ ผู้ใดมักเมนูบ้านๆ หวานอีหลีค่ะตัวนี้ ว่าปาดบางๆ มันสิต้มอันสุกเร็ว ง่าย คลุกมาเรียบร้อย ก็กินกับผักกระถินก็เข้ากันค่ะ ช่วงนี้แถวบ้านผักกระถินหลาย หน้าฝน เยอะ ใส่ลงไป หอม กุนเชียง มันสิคำใหญ่โพด ผัก อร่อยมากค่ะ ผักบัว เป็นเมนูกินง่ายมาก เข้ากัน อร่อย ขออนุญาตใส่มือเนาะ อร่อยมาก โดยเฉพาะแครอทค่ะ ฝานบางๆ ฝานผสมน้ำหวาน หวานแล้วก็แซ่บ ชอบมากเลยค่ะเนี่ย ทำเหมือน ซื้อเลยค่ะ แครอทแซ่บค่ะ เอามาลวก อันนี้ชิ้นใหญ่มาก หมูยอนี่ชิ้นใหญ่ค่ะ เหลือ มะเขืออ่อนค่ะ มันกรอบ มันแซ่บ มันอร่อย หอม กินง่ายๆ ค่ะ แต่ว่ามันแซ่บ กินแบบบ้านๆ ข้าวคลุกน้ำพริก น้ำพริกหยังก็ได้ค่ะ ว่าแต่มักเด้อค่ะ เอาข้าวร้อนๆ คลุกแล้วก็บีบบักนาวใส่ สำหรับทางนี้คือใส่น้ำปลาร้านำ เพราะว่ามักกินให้มันนัว แล้วก็หาเครื่องเคียง อร่อยทุกอย่างเลย ชอบอันนี้มากเลย แครอทลวก มันหวาน บ่ต้องเอาไปผัด เอามาลวกกินแล้วแซ่บ อร่อย กินให้แครอทเบิดก่อน มื้อนี้ก็แค่นี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ